สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะสำหรับคนที่ ไปเห็นนะ ว่าคนที่ส่องเราเนี่ยมันมีใครบ้าง แล้วก็มันจะมีความเอ๊ะสงสัยบางใครบางคนนะที่ว่าเขาตั้งใจมาส่องเราจริงๆ หรือว่าเขาแค่มีเน็ตเนาะ <laughs> เขาตั้งใจส่องหรือเขาแค่มีเน็ตนะเขามีใจหรือแค่มีเน็ตนะ เขาส่องเราจริงๆ หรือเขาแค่เลื่อนผ่านแล้วมาเจอของเราอ่ะเดี๋ยวมาดูพลังงานกันดีกว่านะเปิดไพ่มีไพ่เลือก3กองด้วยกันนะคะ กองที่1นะกองที่2นะกองที่3นะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะรู้สึกสดชื่นเนาะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกดีนะ หายใจเข้าลึกๆเคลื่อนมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตส่งออกมาผ่านดวงตาที่3เนาะ ก็คือหว่างคิ้วนะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าที่เขาส่องเนี่ยเขาตั้งใจหรือเปล่านะ สัก3ลมหายใจหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกเป็นสมาธิเนาะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าที่เขาส่องคุณเนี่ย เขาตั้งใจหรือเปล่า หากคุณสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองนะถ้าคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดี่ยวได้ค่ะ นะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันเลยเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2และกองที่3อ่ะขอดูพลังงานหน่อยซิว่าเขาตั้งใจมาส่องคุณจริงๆหรือเปล่านะ หรือว่าเขาแค่เลื่อนผ่าน <laughs> ก็เลยมาเจอนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยซิเขาตั้งใจมาส่องคุณจริงหรือเปล่าเนาะ 3-5 ใบนะคะขอดูพลังงานหน่อย ใบที่1มาค่ะ โอ้ใบที่2มาค่ะ ว้าว ใบที่3มาค่ะโอ้โหใบที่4หลุดมาเอ้า และใบที่5โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย มันแน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกว่าที่เขามาส่องคุณเนี่ยเขาส่องโดยตั้งใจนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมันแน่นอน 100% เลยว่าที่เขามาส่องคุณที่เขาเห็นที่คุณเห็นเขามาส่องคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันไม่ใช่ว่าเขาเลื่อนผ่านแล้วมาเจอแต่มันคือความตั้งใจ เขาตั้งใจจะส่องคุณค่ะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาส่องคุณนะเขาตั้งใจจะส่องคุณคุณมีเสน่ห์มากนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่ส่องคุณแล้วเขามีพลังมีกำลังใจมีความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่าง เขาตั้งใจจะส่องคุณจริงๆไม่ใช่ความบังเอิญไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่ว่าเขาเลื่อนผ่านแล้วมาเจอของคุณก็เลยดูไม่ใช่เลยนะหรือมีเน็ตเลื่อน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 ฟีดไปไม่ใช่เลยเขาตั้งใจจะส่องคุณจริงๆเขามีความตั้งใจที่จะส่องคุณเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะแล้วรู้สึกว่า มีความรู้สึกพิเศษกับคุณนะ special เลยพิเศษนะใส่ไข่เลยนะมีความรู้สึกดีๆกับคุณมากๆแล้วก็ชอบส่องคุณด้วยเพราะทุกครั้งที่ส่องคุณทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าคุณทุกครั้งที่ได้เห็นโพสต์ของคุณมันรู้สึก มีความรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสบายใจรู้สึกดีรู้สึก happy รู้สึกมีความสุขอ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนี่ไม่ใช่ความบังเอิญใดๆทั้งสิ้นที่เขาส่องคุณเขาตั้งใจนะจ๊ะ เนาะเขาตั้งใจจริงๆแล้วเผลอๆถ้าเกิดคุณแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วเขามากดไลค์หรือว่ามาส่องอีกนะก็ต้องบอกเลยนี่คือความตั้งใจนะจ๊ะ คุณสังเกตได้จากการ แชร์คลิปนี้เลยตั้งเป็นไอ้นี้ก็ได้แชร์เป็น story นะตั้งเป็น story นะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาก็จะมาส่องอีกเพราะว่าเขาตั้งใจไง เขาตั้งใจจะมาส่องคุณอยู่แล้วเขารู้สึกดีๆกับคุณมากๆแล้วก็อยากจะส่องคุณอยู่อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา ใครแล้วคุณนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ต่อมากองที่2กันบ้างค่ะ มาดูกันว่าเขาตั้งใจจะส่องคุณหรือเปล่านะหรือว่าแค่แบบผ่านๆมาหรือว่ายังไงนะขอดูพลังงานหน่อยสิ 3-5 ใบใบที่1มาค่ะโอ้วาย ใบที่2มาค่ะโอ้วายใบที่3มาค่ะ อุ๊ย ตายแล้วภาพสื่อมากอุ้ย ใบที่4มาค่ะโอ้โห และใบที่5มาค่ะ โอ้โห โอ้ยเขาตั้งใจส่องคุณนะเนี่ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะที่คุณเห็นว่าชื่อเขารายชื่อของเขาเนี่ยขึ้นมาเวลาที่ส่องสตอรี่ส่องข้อความอะไรต่างๆของคุณเนี่ยมันคือความตั้งใจ ดูเหมือนเขาคิดถึงคุณนะ ดูเหมือนเขารู้สึกดีกับคุณนะ ดูเหมือนเขาหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะ เขาตั้งใจส่องคุณจริงๆนะเว้ยเฮ้ยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยตั้งใจจริงๆที่จะมาส่องคุณ รู้สึกดึงดูดกับคุณ รู้สึกพิเศษกับคุณ รู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะ ที่ส่องคุณคือเป็นความตั้งใจเลย ตั้งใจที่จะส่องเพราะรู้สึกคิดถึง รู้สึกดีๆ รู้สึกชอบ รู้สึกแอบชอบ รู้สึกแอบรัก รู้สึกอยากจะทักอ่ะ นะ แต่ไม่กล้า <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาตั้งใจมาส่องคุณจริงๆ รู้สึกดีกับคุณจริงๆ แล้วก็อยากจะทักคุณด้วยนะ มีความรู้สึกอยากทักด้วยแต่ไม่กล้านะ มันมีความไม่กล้าอะไรบางอย่าง แต่ที่ส่องคุณทุกวี่ทุกวันที่เห็นชื่อเขาขึ้นมานั้นต้องบอกเลยมันคือความตั้งใจที่จะส่อง มันคือความตั้งใจที่จะส่องเลย มีความคิดถึง มีความห่วงใย มีความรู้สึก หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะ ส่องคุณเนี่ยเพราะว่าคิดถึง เพราะว่าห่วงใย เพราะมีความรู้สึกดีๆ มีความชอบ มีความรัก มีความแอบชื่น แอบชอบ แอบชม แอบรัก แอบนิยมชมชอบในตัวคุณนะ ไม่ใช่ความบังเอิญใดๆทั้งสิ้นที่ส่องทุกวี่ทุกวันทั้งหมดนี้นั้นต้องบอกเลยเพราะว่าฉันชอบเธอ ใครแล้วนายอย่าลืมพิมพ์รับนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ เอาล่ะกองสุดท้ายมาขอดูพลังงานหน่อยสิ ว่าที่เขาส่องคุณเนี่ยเขาตั้งใจมาหรือว่าอย่างไรผ่านมาเจอหรือว่ายังไงขอดูพลังงานหน่อยสิใบที่1มาค่ะ ใบที่2มาค่ะ โอ้โห ใบที่3มาค่ะ ใบที่4มาค่ะ โอเคและใบที่5มาค่ะ ว้าวว้าวว้าวนะว้าวว้าวว้าวนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย นะ ทุกครั้งที่เขาเล่นโซเชียลมีเดียนะคะ ต้องบอกว่ามันก็มีหลายๆครั้งที่เขาบังเอิญเห็นสตอรี่ของคุณ แล้วเขาก็กดเข้าไปดู หรือบางครั้งบางทีเลื่อนผ่านแล้วก็เจอสตอรี่ของคุณ แล้วก็หยุดดู ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะส่องโดยตรงหรอกแต่ทุกครั้งที่เปิดเจอแล้วเห็น เขาอยากจะรู้ เขาอยากจะรู้เรื่องของคุณเขาอยากจะดูสตอรี่ของคุณเขาอยากจะ หยุดดูเรื่องราวของคุณต้องบอกเลยสตอรี่ของคุณมันทำให้เขาสนใจในตัวคุณ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าที่เขาขึ้นมาส่องคุณน่ะถามว่าเขาตั้งใจจะส่องหรือเปล่าเขาไม่ได้ตั้งใจแต่ เห็นแล้วมันน่าสนใจก็เลยอยากจะรู้ ไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอกนะ แต่ว่าสนใจอยากรู้นะ เห็นแล้วมันว้าว เห็นแล้วมันเอ้ยน่าสนใจก็เลยคลิกเข้าไปดู ไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่เขาแค่อยากรู้ เขาก็เลยเข้าไปดูเท่านั้นเอง ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่ไม่ได้ตั้งใจว่าฉันจะต้องส่องหรอก แต่ว่าทุกครั้งที่เปิดโซเชียลมาเห็นสตอรี่ของคุณ หรือบางครั้งบางทีเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเจอสตอรี่ของคุณแล้วมันทำให้เขา สนใจ หยุดความสนใจเขาได้ แล้วเขาก็อยากจะรู้เรื่องของคุณ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะส่องคุณโดยตรงโดยเฉพาะนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ ขยันทำมาหากิน ขยันทำงาน ขยันทำเงิน ขยันสร้างหาเงินหาทองอะไรต่างๆเนาะ เพราะนั้นแล้วเขาอาจจะไม่ได้โซเชียลแบบ จ๋านักนะคะ หรือว่าโซเชียลแหละ แต่โซเชียลในเรื่องของการทำงานหรือพัฒนาตัวเอง แต่ทุกครั้งที่เล่นโซเชียลแล้วเห็นโพสต์ของคุณ เห็นสตอรี่ของคุณเนี่ย มันดึงดูดให้เขาอยากจะรู้เรื่องของคุณ แล้วก็ไปส่องคุณอยู่บ้างนะ แต่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก เขาแค่ เขาไม่ได้ตั้งใจจะส่องแบบตะบี้ตะบัน เขาแค่เห็นแล้วน่าสนใจแล้วก็เข้าไปดู เพราะว่าคุณสามารถหยุดความรู้สึก หยุดปลายนิ้วของเขาได้ หรือสร้างความสนใจให้กับเขาได้นะ และแน่นอนว่าทุกครั้งที่เขาส่องคุณเนาะ หรือว่าคลิกเข้าไปดูเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกดีๆเนาะ รู้สึกสับสนเหมือนกัน รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่เรามาส่องเขาอีกแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ มันเหมือนเป็นจังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้ทุกวินาทีที่ได้พบเจอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเหมือนกับว่า เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่ทุกครั้งที่เห็นก็อยากจะ สนใจ อยากจะ เข้ามาดูนะ แล้วพอเข้ามาดูแล้วก็รู้สึกแบบตกหลุมรัก รู้สึกตกหลุมรัก รู้สึกดีๆ รู้สึกพิเศษด้วย อะไรทำนองนี้เนาะ ใครรักนายอย่าลืมนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย